ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Space Cab นะครับ ตัวรุ่น Z นะครับ จะเป็นสีเทาโอเพคนะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เป็น ตัว สองพันสิบสอง นะครับ หน้านะครับ เป็นโฉมใหม่นะครับ ตอนนี้รถก็เพิ่งลงนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อเช้านะครับ จะเป็นสีเทาโอเพคนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับ ตัวล้อนะครับก็จะเป็นขอบสิบหกนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ ปัดเงานะครับ two-tone นะครับ ก็จะเป็น ปัดเงาแบบนี้นะครับ ถ้ารุ่นปกติ แอล ดี เอ ก็จะเป็นเป็นสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกันชนมาให้นะครับ จากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Z นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ อ่า ตัวด้านในนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ ก็จะมี cruise control นะครับ แล้วก็ควบคุมพวกหน้าจอนะครับ infotainment พวกนี้เร่งเสียงผ่อนเสียงนะครับ หน้าจอก็จะขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ เกียร์ manual นะครับ ตัวนี้จะเป็นหกเกียร์นะครับ ก็คอนโซลนะครับ ก็จะเป็นมีสีเทานะครับ ตัดนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ ก็จะเป็น Coolmax นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับผม เปิด cab นะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์พวกเบาะ cab ให้นะครับตอนนี้เป็นแถมให้นะครับ ตอนนี้ก็จะรอ ติดฟิล์มนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้รุ่น Z นะครับ ก็จะมีระบบพวก พวก traction control นะครับ พวกอันนี้เพิ่มให้นะครับ มีระบบลงทางชันให้นะครับ เพราะเป็นรุ่นท็อปนะครับ เดี๋ยวรอติดฟิล์มนะครับ เนี่ยห้องฟิล์มนะครับ เข้าไปติดข้างในนะครับ เดี๋ยวรอติดฟิล์มใส่อุปกรณ์นะครับผม โอเคครับ